สวัสดีค่ะพบกับช่วงระวังภัยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงฤดูฝนนั่นก็คือภัยที่มาจากภาวะฝนตกหนักนั่นเองค่ะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้ออกมาประกาศเตือนว่าในช่วงนี้นะคะอาจจะเจอได้กับภัยที่มาพร้อมกันจากภาวะฝนที่ตกหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันลมแรงนะคะแล้วก็รวมไปถึงดินโคลนถล่มด้วยค่ะ โดยการออกมาประกาศในครั้งนี้นะคะได้ฝากเตือนไปหลายจังหวัดเลยโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ใกล้กับจุดที่อาจจะเกิดความเสียหายได้ในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะส่วนจังหวัดใดบ้างที่มีความเสี่ยงกับการที่จะต้องพบเจอกับภัยนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามต่อได้ในเรดาร์อากาศค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันกับบริเวณที่ติดทะเลเขาจะมีวิธีการป้องกันและก็รับมือกับภัยที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรไปติดตามในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เนี่ยมันก็ดีขึ้นเขาลงหินเนี่ย
ถ้าไม่มีหินอีกหน่อยบ้านป้าก็ไป
หมด ไม่อยู่ถึงป่านนี้แล้วพังไปหลายปีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยมาก่อนบ้านคนเต็มเลย
เรากลัวไหมจ๊ะ
กลัวตอนนั้นน่ากลัวมาก เพราะมันเกิดไต้ฝุ่นเกอยู่สองหนน่ะ หนีกันไม่ทันเลยมันมาแบบไม่รู้ตัว
นางอัมพรเอี่ยมผู้รอชาวชุมชนคลองเสาธงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีบ้านพักติดชายทะเลอ่าวไทยเป็นกังวลทุกครั้งที่ย่างเข้าสู่ฤดูมรสุมเพราะยังจดจำภาพความเสียหายของบ้านพักเมื่อครั้งถูกพายุเกพัดถล่มเมื่อกว่า10 ปีก่อนและก่อนหน้านี้เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ริกเตอร์ในจังหวัดเชียงรายตามด้วย After Shock อีกนับพันครั้งสร้างความเสียหายร้ายแรงในหลายจังหวัดทางภาคเหนือขณะที่ตำบลบางปูใหม่จังหวัดสมุทรปราการได้ซ่อมแซมเขื่อนหินใหญ่ตลอดแนวชายทะเลความยาวหลายร้อยเมตรกว้าง 2 เมตรและสูง 2 เมตร 50 เซนติเมตรเพื่อป้องกันความเสียหายจากกระแสคลื่นที่จะซัดหาฝั่งอย่างรุนแรงในระยะนี้
เวลาคลื่นมาเนี่ยหนักเป็นเบาไง พอมาปั๊บมันก็เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ ช่วยกัน อันนี้หน่อย ประคองให้มันหนักเป็นเบาอ่ะ ถ้าเอาปูนเทนี่ก็ไม่ได้เนี่ย น้ำวิ่งขึ้นเลย อันนี้มาปั๊บมันก็เข้าตามรูหมด แบบนี้มันจะเข้าไปหมด มันช่วยได้เยอะ
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศระบุว่าในช่วงฤดูมรสุมจะมีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มทางภาคกลางและจะเกิดพายุทางทะเลทางภาคใต้โดยเฉพาะเดือนตุลาคมอาจจะเกิดพายุรุนแรงจนทำให้เกิดปรากฏการณ์สตอมเซิร์ชในพื้นที่ริมทะเล หรือบริเวณปากแม่น้ำขณะที่ฝั่งทะเลอันดามันสามารถเกิดสึนามิได้ตลอดเวลาเพราะการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกโดยเฉพาะรอยเลื่อนใต้น้ำซึ่ง 400-500 ปีจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง
เข้าเดือนมิถุนานี่มิถุนากรกฎาก็เข้าหน้าฝน มันก็มี2เรื่องแน่ๆ ก็ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันนะครับน้ำท่วมฉับพลันหรือ flash flood เนี่ยดินถล่มนะฮะจะเกิดขึ้นก็ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเช่นมีความลาดชันมีสูงส่วนภาคใต้เนี่ยเรื่องของ พายุที่มาทางทะเลนะครับซึ่งจะนำมาเรื่องของทั้งฝนตกหนักลมแรงและก็ น้ำหนุนหรือที่ว่า storm surge เนื่องจากพายุเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากเดือนตุลาไปแล้ว นะครับ ซึ่งเราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้หรอกว่าปีนี้มันจะมีหรือไม่มีนะครับแต่ว่าเรื่องของพายุนี่ข้อดีคือเราพายุเนี่ยเราเห็นล่วงหน้าเป็นวันๆเลยอ่ะเป็นอาทิตย์อ่ะนะครับพายุเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเห็นแบบอย่างน้อย7วันสำหรับประเทศไทยนะครับคาดค่อยติดตามมาได้แล้วก็ค่อย track มันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพายุเนี่ยมีเวลาเตรียมการเหลือเฟือไม่เหมือนแผ่นดินไหวไม่เหมือนสึนามิซึ่งมันจะเกิดเมื่อไหร่เราไม่มีทางรู้เลยนะครับส่วนฝนตกหนักที่เกิดเนื่องจากฝนมรสุมหรือฝนพายุก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่ที่เกิดความเสียหายเนี่ยเป็นเพราะว่าชะล่าใจ นะฮะที่ คือถ้าเกิดเราสามารถเตรียมการรับมือทั้งพวกนี้ได้เนี่ยนะผมว่าเราลดความเสียหายได้อีกเยอะ
ล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนหลายจังหวัดในพื้นที่ทางภาคใต้ภาคตะวันตกภาคเหนือและภาคอีสานให้ระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งเกิดอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยในระยะนี้ จากแผนที่ของประเทศไทยโดยข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีจะเห็นว่ามีรอยเลื่อนเกิดขึ้นในประเทศไทยบ่อยครั้งโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันตกและทางช่องแคบของทางภาคใต้บ่อยครั้งซึ่งทางจิสด้าเองก็มีการออกเตือนภัยโดยให้ประชาชนศึกษาหาความรู้ในพื้นที่ของตัวเองอย่างละเอียดเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงจากภัยพิบัติดังกล่าวหรือถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ชายฝั่งก็ควรจะอพยพขึ้นที่สูงโดยให้อยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 30 เมตร ภัยพิบัติซึ่งเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้ทุกขณะทั้งแผ่นดินไหวสึนามิหรือพายุซึ่งประชาชนควรเตรียมการรับมือไว้ให้พร้อมโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่พื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติควรติดตามการแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดและควรศึกษาเส้นทางอพยพไปในที่ที่ปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอเพื่อความไม่ประมาทนิธิไตรสุภสินถ่ายภาพพันธิพาจิตราวุฒิพรเนชั่นทีวีรายงาน
น้ำน้อยก็เป็นภัยค่ะแต่ว่าจะเป็นภัยได้อย่างไรพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เกาะพะงันค่ะที่นั่นอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการมีน้ำเยอะๆก็เป็นผลดีต่อการนั่งเรือข้ามฟากใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์ที่น้ำลดลงอย่างฮวบฮาบทำให้นักท่องเที่ยวต้องนั่งรอกันแบบนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่าเทียบเรือราชาเฟอรี่ตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและก็ชาวต่างชาติที่จะเดินทาง รอกลับนะคะต้องมาติดกันอยู่ตรงนี้หลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาสนุกสนานกับฟูลมูนปาร์ตี้แต่พอช่วงเช้านะคะพบว่าน้ำทะเลนั้นลดฮวบจนเรือเฟอรี่ไม่สามารถเข้าเทียบท่าได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรือเข้าหรือว่าเรือออกก็เข้าไม่ได้ต้องรอกันนานหลายชั่วโมงเลยนะคะในที่สุดบริษัทก็ตัดสินใจนำเรือเล็กออกไปรับส่งนักท่องเที่ยว ซึ่งสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้ต้องมีนักท่องเที่ยวติดอยู่ก็เพราะว่าปริมาณน้ำทะเลที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้เกิดปัญหาเรือไม่สามารถที่จะเข้าเทียบท่าได้ภายหลังทางบริษัทราชาเฟอรี่ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าช่วงเดือนนี้จะประสบกับปัญหาน้ำทะเลลดต่ำกว่าปกติ 2-3 วันเนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูกาลน้ำแห้งแต่ว่าปีนี้น้ำนั้นลดต่ำมากกว่าปกติค่ะแล้วก็มีแนวโน้มว่าปีหน้าจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือวางแผนรอที่จะแก้ไขกับอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ จากเรื่องภัยของน้ำนะคะพามาดูต่อในเมืองกรุงหรือว่าพื้นที่อื่นๆที่หลายคนมักจะพบเจอกับขอทานต่างด้าวค่ะตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มคนเหล่านี้นอกจากจะเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายก็ยังมาทำการขอทานในพื้นที่หัวเมืองใหญ่ๆรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าขอทานต่างด้าวเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ยังคงแก้ไขกันไม่ตกสักทีแล้วก็เมื่อไปสอบถามแล้วพบว่ารายได้ของกลุ่มบุคคลเหล่านี้วันหนึ่งสนนราคาถ้ามากหน่อยก็อาจจะเกิน 1,000 บาทเลยนะคะจากการเข้าไปตรวจสอบพบว่า51%นั้นเป็นแรงงานเป็นคนต่างด้าวส่วนอีก49%เป็นคนไทยค่ะปัจจุบันก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะขอทานวัยเด็กนะคะรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 300 ถึง 1,000 บาทต่อวันก็มากพอๆกับแรงงาน รายได้ขั้นต่ำพื้นฐานเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะลองไป ฟังเสียงกันหน่อยนะคะว่าสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็พบเห็นว่ามีขอทานต่างด้าวเยอะนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
บางคนก็มาขอยืนขอเฉยๆอย่างนี้ครับ บางคนก็ร้องเพลงอะไรกันไม่เท่าไหร่คนก็ ไอ้ถือป้ายแบบ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแบบนี้ครับก็เดินขอตามร้านอาหาร เยอะแยะครับบางคนก็ขอแบบ ต่างชาติก็มีครับบางคนแบบคนเร่ร่อนที่สร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะ ที่ดีก็มีด้วยครับบางคนเขาเก็บขวดเก็บอะไรธรรมดาก็มีไอ้ที่ว่า จะขออย่างเดียวก็มี เยอะแยะครับตอนนี้
ที่เราเห็นเนี่ย รู้สึกว่ามันจะสร้างความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เดินผ่านไปมาไหม
สร้าง ผ่านไปมาได้เป็นพวกผู้ชายบางทีแบบ ไม่รู้ว่าเขาจิตไม่ดีไม่ดีไม่รู้แบบโชว์เปลือยอย่างเงี้ยโชว์ของลับของตัวเองอย่างเงี้ย มันดูผมว่ามันดูน่าเกลียดนะครับคนผ่านมา มันดูว่าทางประเทศไทยว่าดูดีแบบ มันไม่ดูไม่ดีอย่างเงี้ยมาครับผมว่า
แล้วพอโชว์เสร็จแล้วถ้าเป็นสาวๆเดินผ่านวิ่งหนีเลย
มันก็บางคนก็ปิดหน้าปิดตารีบเดินไปอย่างเงี้ยครับ บางทีก็สักพักก็มีคนไปบอกเจ้าที่ตำรวจก็มาเคลียร์
ปกติแล้วขอทานจะมาช่วงไหนมากที่สุดเช้ากลางวันเย็น
ถ้าเป็นช่วงเช้าก็คนเยอะครับคนผ่านต้องลงมาทางนี้ครับคนเยอะ
นอกจากพื้นที่ย่านนานาและก็อโศกแล้วนะคะทีมข่าวสำรวจไปต่อที่บริเวณทางขึ้นรถไฟฟ้า BTS อโศกค่ะโดยที่คนที่มาทำการขอทานนะคะบอกว่าตรงจุดนี้จะได้เงินมากกว่าจุดอื่นๆค่ะ
วันวันหนึ่งเหนื่อยไหมเรามายืนแบบนี้แล้วเราร่างกายไม่ดีด้วย
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ครับ
แล้วได้เยอะไหมครับ
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมา
ครับ
ปกติคุณพี่จะมายืนประมาณกี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมง5 โมง 4 โมงถึงประมาณ3 ทุ่มกลับบ้าน
เพราะว่าช่วงเย็นก็จะมีคนเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วนมากที่จะได้เงินนี่จากคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติครับ
ก็ได้ต่างชาติด้วยก็ได้คนไทยด้วย เมื่อคนไทยมีน้ำใจก็ให้มีต่างชาติก็มีน้ำใจก็ให้
กลับบ้านบ้างไหมกลับกัมพูชาบ้างป่ะ
กลับเวลาสงกรานต์พาไปเที่ยว
คือมาในประเทศไทยนี่มาขอเงินอย่างเดียว
จะไม่รู้ทำอะไรเด็กน้อยแฟนก็เลี้ยงลูกไม่ได้ไงพี่
แล้วไม่กลัวตำรวจจับเหรอ
กลัวครับพี่
บางคนนั้นก็พูดไทยแทบไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าอาศัยความน่าสงสารเรียกเงินจากกระเป๋าของเราไปได้หลายบาทเลยทีเดียวค่ะถ้าคนที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็อาจจะแก้ปัญหาได้ยากสักหน่อยนะคะ และช่วงท้ายนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งภัยนะคะที่เหมือนว่าจะมีการเข้ามาจัดการให้แล้วนะคะหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติเข้ามาดูแลเรื่องของผู้ที่เก็บสวยนะคะอาศัยผลประโยชน์จากรถบริการสาธารณะซึ่งทางผู้ประกอบการนะคะหลายรายก็หวังว่าการเก็บสวยเหล่านี้มันจะหมดไปแต่ก็กลัวว่าการแก้ปัญหานี้จะไม่ยั่งยืนแล้วก็จะเป็นแบบภาวะไฟไม่ฟางหรือไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามรายงานชิ้นนี้และระวังภัยลากันไปเลยสวัสดีค่ะ
ก็